กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีเศรษฐีคนหนึ่งที่มีลูกชายอยู่สามคน พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขในเมืองที่มั่งคั่ง แต่แล้ววันหนึ่งกองทัพก็ได้มาเกณฑ์คนให้ไปออกรบทำสงคราม แต่เมื่อไปถึงบ้านของเศรษฐี โชคยังดีที่พี่ใหญ่และพี่รองได้แต่งงานมีคู่ครอง เลยได้ย้ายออกจากบ้านกันไปหมดแล้ว ทหารจึงตามตัวไม่เจอ ทว่าในวันนั้น กลับพบเจอแต่น้องเล็กที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว จึงถูกเหล่าทหารลากตัวไปรับใช้ชาติ น้องชายคนเล็กที่ทั้งอ่อนแอและขี้ขลาดก็ร้องไห้ไม่ยอมหยุด ผู้เป็นแม่เห็นเช่นนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อถึงตอนเย็นเศรษฐีกลับมาที่บ้าน จึงได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาใช้เวลาครุ่นคิดอยู่ทั้งคืน ถึงวิธีการที่จะช่วยลูกชายของเขา จนในที่สุดเขาก็คิดได้ มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น นั่นคือ เราต้องใช้เงินติดสินบนเจ้าพนักงาน เพื่อให้แอบปล่อยตัวลูกชายของเราออกมา ว่าแล้วเศรษฐีก็มอบหมายให้ภรรยา เป็นคนนำเงินไปให้กับท่านข้าหลวง แต่ขณะที่ภรรยากำลังนำเงินไปนั้น เธอก็ได้เดินผ่านบ้านของลูกชายคนรอง จึงได้แวะพักและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ลูกชายคนรองได้ฟังเช่นนั้น จึงได้พาแม่ไปหาพี่ชายคนโตที่บ้าน เมื่อไปถึงก็ปรึกษาหารือกัน และเมื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พี่ใหญ่ฟัง น้องคนรองก็ขออาสา เอาเงินสินบนไปให้ท่านข้าหลวงด้วยตนเอง เพื่อแสดงความกตัญญู และแสดงให้เห็นว่า ตนนั้นรักน้องมากแค่ไหน เมื่อแม่เห็นถึงน้ำใจของลูกคนรอง ก็ซาบซึ้งจนถึงกับร้องไห้ออกมา แต่พี่ใหญ่ที่ใส่ซื่อก็ไม่อยากจะน้อยหน้า จึงขออาสาไปด้วยตนเอง สุดท้ายน้องรองจึงยอมให้พี่ใหญ่เป็นคนนำเงินไปให้แทน แต่แล้วเมื่อผู้เป็นแม่กลับไปที่บ้าน และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีก็ร้องไห้ออกมาในทันที เจ้าทำอะไรลงไปรู้บ้างหรือเปล่า ทหารกำลังเกณฑ์ชายหนุ่มให้ไปออกรบ เจ้าส่งลูกชายคนโตของเราไปให้พวกเขา พวกเขาก็จะพาลูกชายคนโตของเราไปออกรบด้วยนะสิ เศรษฐีไม่รอช้ารีบระดมเงินทั้งหมดเท่าที่มี แล้วรีบวิ่งไปจัดการด้วยตนเอง แต่ดูเหมือนว่าจะสายไปเสียแล้ว ท่านข้าหลวงไม่ยอมรับเงินสินบน แถมเขายังได้จับลูกชายคนโต ไปออกรบอีกคนอย่างไร้เมตตาอีกด้วย สุดท้ายเศรษฐีก็อับจนหนทาง เขาจึงได้แต่คุกเข่าลงและร้องไห้อยู่ตรงนั้น ท่านข้าหลวงจึงได้เดินเข้าไปแล้วพูดว่า โปรดฟังข้าเถิดท่านเศรษฐี เหตุที่เรื่องราวมันเป็นเช่นนี้ เพราะว่าท่านนั้นเลือกใช้คนผิดงาน หากท่านเลือกให้บ่าวไพร่หรือตัวท่านเอง เป็นคนนำเงินมาให้กับข้า ท่านก็อาจจะทำสำเร็จแล้วก็ได้ แต่การที่ท่านเลือกให้ชายาของท่าน เป็นคนถือเงินมา โดยที่ท่านเองก็รู้ดีว่า สภาพจิตใจของนางนั้น กำลังอ่อนล้าเหลือเกิน นั่นต่างหากที่เป็นเหตุ ให้งานไม่สำเร็จ ท่านเลือกใช้คนไม่เหมาะกับงาน งานก็เลยล้มเหลว ขณะที่ท่านข้าหลวงกำลังจะเดินจากไป เศรษฐีก็ได้พูดขึ้นว่า ท่านก็เหมือนกันนั่นแหละ ลูกคนเล็กแสนขี้ขลาดของข้า และลูกคนโตแสนซื่อบื้อของข้า ท่านเลือกให้พวกเขาไปอยู่แนวหน้า แล้วท่านคิดหรือว่าท่านจะชนะสงคราม ท่านข้าหลวงได้ฟังจึงเดินกลับมาแล้วหัวเราะอย่างสะใจ อย่างนี้นี่เอง ลูกคนเล็กและลูกคนโตสินะ เอาเถอะข้าจะทำเป็นไม่ได้ยินก็แล้วกัน เพราะถ้าไม่เช่นนั้น ท่านอาจจะไม่เหลือทายาทสืบสกุล